P E P T ละจ๊ะ ไอ้เหี้ย รถอย่างเตี้ยเลย อืม อืม แตกไอ้สัตว์ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ไอทีหนึ่ง ไอทีหนึ่ง มึงมาเด้อ เห็นหัวโผล่นิดนึง แต่ตัวนี้ดิ มันจะออกมาปะวะ เดี๋ยวเหมือนกัน อืม บ่ม ไอ้เหี้ยไม่เข้าไอ้สัตว์หยัดแม่ อืมขอยิงหน่อย อ้าวเจ้าตัวหายไปแล้วเอ้ยไม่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 มันไม่ได้หาย ผมตาถั่วเอาเองไอ้เหี้ยไม่เข้าอีกหยัดแม่ ไม่เข้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยบูลด็อกบูลด็อก ฮะไม่ใช่ ที สี่ สี่ร้อย โหลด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  come on baby ไม่เข้าจะแค่สตาลิเนียม <laughs> สตาลิเนียม เฮ้ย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 ถอยหลังถอยหลังโอ้ Sho't นี่คือมันจะเหมือนเซนติเลียนตรงที่เออเครื่องยนต์มันถึงมันอาจจะแบบแรงมาเยอะแต่มันอืดนะ มันอืด สุดยอด อืม <laughs> เอาถอยหลังไอ้เหี้ยจิตวิญญาณแห่งนักสู้ ออกมาเดเหี้ย กูรอแดกมือแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย ไม่ได้วะมันยิงไอ้เพื่อนอยู่ไอ้เลียวพาดหนึ่ง เฮ้ยออกมาออกมา มึงออกมาดิเฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยออกมาแล้วออกมาแล้ว ตายซะ เออเข้า โอเค commander gunner มันแตก แต่มันยังไม่ตาย เออ artillery เออ กะเอามั่วๆแม่งเลย เสียง artillery ใหม่นี่บอกตามตรงแม่งหลอนนะ นึกว่าแบบบ้านฟ้าร้องอะไรแบบเนี้ยความจริงไม่ใช่อะไม่ยิงปืนใหญ่จากระยะไกลอะ ดั้งเดิมมันจะเป็นแบบเสียงหวอเตือนภัยอะไรเนี่ย ผมว่าผมได้ยินเสียงฮอว่ะ เฮ้ยนั่นไงฮอฮอไอ้เหี้ยมิสี่ มาเลยสัตว์ ไอ้เหี้ย เอ็ม สอง เอช บี มันออกแบบมาเพื่อแบบนี้ มีไว้เพื่อต่อยฮอ เอาตาย <laughs> เจ็ดเกอ ไม่อยากเชื่อ หายไปไหนแล้ววะ มันอยู่ตรงเนี้ย confirm เลย กูเฝ้าตรงนี้ได้ทั้งวันนะเฮีย ไม่ไปไหนอะเฝ้าตรงนี้ได้ทั้งวัน เฮียแม่งไม่เห็นออกมาเลยวะเออ อะไรอะ เอ้า เอ้ามันเปลี่ยนตำแหน่งแล้วโอ้ เออแต่อย่างน้อยก็ได้ assist วะ <laughs> โอเคผมว่าตรงนี้น่าจะเคลียร์ละเดี๋ยวเราขยับไป ตรงแถวนี้ เสียงอะไรวะ เอ้า what what the fuck who is that อืม กับดักไอ้น้อง มันคือกับดัก เฮ้ยเฮ้ย ปูมา มาเลยมาเลย ติดกับแล้วไอ้น้องติดกับแล้วไอ้น้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถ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  โอ้โห แม่งมีเพื่อนมันมาด้วยวะชิบหายแล้ว สองตัว เฮ้ยจังหวะนี้แหละ มันมันไม่รู้มันไม่รู้ ปุ้ม ตายหนึ่ง สวยพี่สวย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเสียงรถอะไรอะ ทางนี้ทางนี้ นั่นไง อุ้ย หยุดแค่ ทีร้อยสิบสี่ว่ะโอ้โหไอตัวนี้อันตรายครับ ไอตัวนี้อันตรายเฮ้ยขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาไอ้น้อง <laughs> ไอ้น้อง เฮ้ยไม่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 เฮ้ย come on baby เอาไม่เข้าชิบแค่รถมึงอึด เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดับไฟก่อนดับไฟก่อน go come on come on อือ เออเออคนปืนแตกสวย เอาเร็ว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  บุ้ง อะไรอะไรคอหักสวยแต่มันหันปืนมาทางกูไม่ โอ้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 เจอรถว่ะ เฮียรีบหันเร็วดีวะสัตว์ เดี๋ยวเซนทีเลียน ไม่ไม่ไม่ เฮ้ยปืนมึงหันลงดิ ปืนมึงหันลงเอาจุดแค่นี้เองเหรอเบรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทีเก้าสองทีเก้าสอง เอาเอาเฉียเลยสัตว์ ตายวะนั่นอะ อู้โห สะใจจริงๆเห็นรางระเบิด ตรงนี้มันแบบเขามันสูงเกินอะ มุมมันไม่ถึงอะ ผมว่าเราต้องเปลี่ยนจุดละ อะไรวะ อ๋อ อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรอะ เออหอสังเกตการใช่ เย่ คือนึกว่าหัวรถถังอะเมื่อกี้ โอ้โห อาการหลอนเกิดขึ้นแล้วเมื่อคุณเล่น Warthunder เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวนี้มันยังอยู่เหรอวะ มันยังอยู่เหรอ ตายซะ อ๋อไม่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 เดี๋ยวมันศพนี่อ๋อไอตัวเล็กยิดแค่ เอซูป่ะ เอซูป่ะ เฮ้ยผมมาดีไอ้เหี้ย อู้ โอ้โหภาพไม่อย่างแตกอะมองอย่างยากอะอะไรเป็นอะไรก็ไม่รู้บ้างอะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยออกมาละออกมาละ ออกมาละออกมาแล้วแตกอ๋อไม่ใช่เอซูเหรอ เอส ที เอ สามอ๋อรถญี่ปุ่นโอเค นึกว่า <laughs> นึกว่าเป็น เอ ซู ห้าเจ็ดอะโอ้โห มันหลบกันหมดเลยวะ มันหลบกันหมดเลย ตรงนี้มันอย่างโล่งเลยเฮ้ยเฮ้ย มันเห็นรถ เห็นหัวรถโผล่ โอ้ยเห็น ยิงได้ปะปุ่ม ว้าวว้าวว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมึงอย่าหลบมึงอย่าหลบ มึงอย่าหลบ โอ้โดนหินยัดแค่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บ้ง อือเดี๋ยวนะครับแตก เดี๋ยวนะครับแตก เดี๋ยวนะครับแตกแล้วไงน้องเดี๋ยวนะครับแตก โอ้ ยิงได้สวยดีนี่ ยิงได้สวย คนปืนแตกแล้วน้อง คนปืนแตกแล้ว คนปืนแตกแล้ว ตายซะ ไม่ตาย โอเคสุดยอดเลยเพื่อน ได้ assist ก็ยังดีวะเฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ มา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  เพื่อนมึงเหรอฮะโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาชิปชิตอื้อ เออ ไม่โดน เดี๋ยวแม่งก็น่าจะวนกลับมาตอนนี้ผมใช้ไอ้ปืนด้านบนไม่ได้เพราะว่า commander แตก เฮ้ยเฮ้ย นี่แน่ เอ้าไม่ตาย นึกว่าเป็นซากศพไปแล้วเอาเอาถอยหลังถอยหลังมีการถอยหลังเอางงงงงงง งงดิครับ เอาไม่เข้าโอ้ my ดูจากสภาพน่าจะเป็นรถญี่ปุ่นซะด้วย เออ ตายซะ เออโอเคเผาแตก เฮ้ยมันว่าเฮ้ยตรงนี้มีตัวเหรอ โอเคมัน มันตัวเจ้าตัวไหนก่อน เอา เฮ้ย มึงหัน โอ้ my คนปืนแตกถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อน เอ่อ artillery ระยะไม่ถึงว่ะ วันนี้เหมือนเห็นมันมีตัวตัวหนึ่งอยู่อะมัน spot เมื่อกี้แต่มันหายไปแล้ว เฮ้ยเครื่องบิน โอเค อ้าวเรียบร้อยผมใช้ไอ้ปืนด้านบนไม่ได้ commander แตกเหมือนเดิม โอ้ท้ายหกหนึ่งสวยมากเพื่อน เฮ้ยมาเดอร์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  มาเดอร์โรเจีย เอาตายไปแล้วโอ้ทำไมเพื่อนแม่งแย่งรัดจังวะ เฮ้ยตุ้มไฮเกอร์ ตุ้มไฮเกอร์ <laughs> กูรู้ว่าลางมึงใหญ่ เอากระสุนมาแบบครบครันด้วยนะ โอเคชนะวะ ฆ่าไปได้แค่หนึ่งตัว คือผมไม่ค่อยแบบเนี้ยไม่ค่อยออกไปบู๊ส่วนมากจะเน้นซุ่มซะมากกว่านะ เพราะรถมันบาง